โอเค ก็ต้องขออนุญาตการสวัสดีคนที่ได้อาจจะรอซิเจนกับเราเอาสายกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันกับผมแล้วอาคุณกติเช่นเคยซึ่งวันนี้ เราก็อยู่กันกับ map Blox Fruits กันแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันกับใครครับผม
กูโรยาฮะแปะแปะช่องให้กูด้วยแปะไว้
เออ
แปะแปะแปะแล้วครับแปะแล้วครับแปะแปะแล้วครับพี่
ส่วน
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับคุณสกายไลน์นะครับผมสกายไลน์เป็นไงชื่อเฟี้ยวปะ เออ
โอ้ยโคตรเฟี้ยว
ใจ
เย
โคตร
้
นี่กูชื่อจริงแต่เมื่อไหร่วะ
เออนั่นน่ะสิโอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำดาบคู่นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะไปแบบรวดเร็วเลย ซึ่งก็เลยต้องให้คุณสกายไลน์เนี่ยมาช่วยเป็นผลประตูหรือเป็นพาหนะให้เรานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปในวันนี้ผม
เว้ยพูดพาหนะอย่างงี้กูไปดีกว่า
เออ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปแบบรวดเร็วนะครับผมนะ
หยอก
<coughs> โอเค อย่างแรกที่เราต้องทำกันก่อนเลยก็คือ เราต้องมี mark ของดาบยามะหรือทุชิตาอย่างละ สี่ร้อย บวกนะครับผมนะ แล้วก็หลังจากนั้นครับเราก็แค่มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้นี่อยู่หลังคาเฟ่เรามากดคลิกกับมันครับ กดคลิกไปเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะ เปิดประตูให้เรานั่นเอง นี่เปิดประตูตรงนี้ ซึ่งประตูตรงนี้คือประตูที่ที่ทำดาบคู่นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเราก็เข้ามาเลยนี่ ซึ่งด้านในตรงนี้นะครับผมนะ มันจะมีแท่นซ้ายกับแท่นขวานะครับผมนะ ผมอยากให้ทุกคนมาแท่นซ้ายตรงนี้ก่อนนะครับผมนะ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยทำเนี่ย พอเราเข้ามาเนี่ยมันจะมีคัมภีร์อยู่นะ มันจะมีคัมภีร์อยู่ ซึ่งไอ้คัมภีร์นี่มันคือคัมภีร์ที่เรารับเพื่อทำภารกิจนั่นเอง ซึ่งภารกิจนั้นมีทั้งหมด สามใช่คัมภีร์ละสามซึ่งมันมีสองคัมภีร์ก็เป็นหกคำเป็นหกภารกิจอ่า ซึ่งเรามาไอ้ด้านซ้ายเลยดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งภารกิจแรกของมันเลยก็คือ คุยกับตัวขายเรือใส่สูทดำนั่นเองนะครับผมนะไกลไปเกาะแรก โอเค มาแล้ว ซึ่งมันคือตัวไหนมันคือตัวนี้นั่นเองครับนี่ไอตัวใส่สูทดำตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเรารับภารกิจมาแล้วเนี่ย เราก็แค่มากดคุยกับมันครับ แล้วกดต่อไปต่อไปจนถึงหน้าสามทับสามนั่นก็คือให้สังเกตตรงนี้หน้าสามทับสามนะครับผมนะ มันจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ขึ้นต้นด้วยตัว P ซึ่งเราต้องคุยกับตัวขายเรือใส่สูทดำทั้งหมดสามตัว ซึ่งหลังจากที่คุยเสร็จแล้วมันก็จะได้ทางด้านของ นี่เลยครับนี่ไอ้สีแดงๆตรงนี้อะไร อะไรไม่รู้นะครับผมนะอ่านไม่ออกสีแดงๆตรงนี้มาหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผมนะ เออ นี่ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจแรกนะครับผมนะ ซึ่งหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจแรกเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับไปที่เดิมแล้วก็ รับภารกิจเหมือนเดิมเลยครับผมนะใช่แล้วหลังจากนั้นภารกิจที่สองคืออะไรภารกิจที่สองคือป้องกันโจรสลัดที่มาโจมตีปราสาทนั่นเองไปไกลเกาะกลาง โอเค
สี่อีกแล้วแหละ
แท็กซี่ใช่แท็กซี่ ซึ่งมันคือการโจมมันคือการป้องกันโจรสลัดที่มาโจมตีเกาะกลางนั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่เราทำภารกิจแรกเสร็จเราก็ไปรับภารกิจที่สองมาหลังจากที่รับภารกิจที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แค่ต้องรอให้โจรสลัดมาบุกปราสาทนั่นเองครับผมนะขอแค่เราได้ฆ่าโจรสลัดแค่ตัวเดียวภารกิจก็สำเร็จแล้วนะครับผมนะซึ่งภารกิจที่สองเนี่ยทำไม่ยากครับแต่ว่าจะใช้เวลานิดนึงนะ ใช่ส่วนภารกิจที่สามเนี่ยอันนี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันซึ่งหลังจากที่เราเสร็จภารกิจที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ภารกิจที่สามเนี่ยก็คือการตีบิ๊กมัมนั่นเองนะครับผมนะไปใกล้เกาะบิ๊กมัมกัน มาทำไมก่อนอ่ะ อันนี้เป็นเกาะคาตากุริเกาะเคดดี้
มัน warp ได้แค่บิ๊กมัมมัน warp warp ได้แค่ตรงคาตาคุริบิ๊กมัมมันไม่มี
มีไม่ใช่หรอวะไม่มีหรอ
ไม่มี
โอเค
ไม่มี
ซึ่งภารกิจต่อภารกิจที่สามนี่คือภารกิจในการ ฆ่าบิ๊กมัมนั่นเองครับผมนะหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กลับมาทำภารกิจที่สามนั่นเองนะครับผมนะหลังจากที่เรารับภารกิจเสร็จเรียบร้อยเราก็มาฆ่าบิ๊กมัมครับผมนะซึ่งมันก็มีโอกาสที่เราจะฆ่าสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จฆ่าสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จนี่คืออะไรคือถ้าเราฆ่าไม่สำเร็จก็คือมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น นะครับผมนะแต่ถ้าเราฆ่าได้สำเร็จเนี่ย มันก็จะพาเราว้าไปยังเกาะลึกลับซึ่งเกาะลึกลับนั้นเราจำเป็นที่ต้องจุดคบเพลิงทั้งหมดสามคบเพลิงซึ่งแต่ละคบเพลิงนั้นจะมีมอน โผล่ออกมาซึ่งเราต้องฆ่าทิ้งให้หมดหลังจากที่เรา ทำครบทั้งสามคบเพลิงแล้วก็ฆ่ามอนครบทั้งหมดแล้วมันก็จะประตูก็จะส่องแสงสว่างหรือประตูก็จะเปิด แล้วหลังจากนั้นเราก็แค่เข้าประตูไปหลังจากที่เราเข้าประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะวาร์ปเราไปที่รับภารกิจไปใกล้ คาเฟ่ ซึ่งมันก็จะวาร์ปเรามาตรงนี้เลยนะครับผมนะใช่ซึ่ง ถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดอันนี้ไอ้สีแดงๆตรงเนี้ยทั้งหมดสามอันนะครับผมนะหลังจากที่เราได้มาครบทั้งสามอันแล้วให้เราเดินมาตรงรับภารกิจก่อนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็กด E คุยกับมันอีกรอบนึงนะหลังจากที่เราตีบิ๊กมัมเสร็จแล้วเราเราจุดคบเพลิงเสร็จเนี่ยมันก็จะวาร์ปเรามาตรงนี้ให้เรามาตรงนี้แล้วก็ จุดคบเพลิงนั่นเองหรือเผาคบเพลิงนั่นเองหลังจากที่เผาเสร็จเนี่ยมันก็จะมีไม่มีคัมภีร์ขึ้นนะมันก็จะเป็นไอ้แท่นโล่งๆแบบนี้นะครับผมนะ แล้วหลังจากนั้นครับเราก็มาตรงนี้ครับผมนะ มาตรงแท่นที่สองนี้เลยซึ่งไอ้แท่นที่สองนี้มีภารกิจแรกของมันเลยก็คือ ให้เพื่อนหรือให้มอนโจมตีเราก็ได้นั่นก็คือเราแค่ไม่ต้องทำอะไรครับแค่มายืนให้ มอนครับผมนะตีเราครับผมนะนี่ให้มอนตีเรา นี่เราแค่ยืนรับ damage ไปเรื่อยๆครับจนกว่าภารกิจมันจะสำเร็จนั่นเองนะครับผมนะคือ มันแล้วแต่ว่าเราจะดวงดีหรือไม่ดีซึ่งถ้าเราดวงไม่ดีเนี่ยมันก็จะใช้แบบเวลานานมากๆเพราะว่า มันมันต้องตีจนกว่ามันจะได้อะซึ่งบางคนตีแป๊บเดียวก็ได้นะตีแค่ทีสองทีมันก็ได้แล้วนะแต่บางคนเนี่ยก็ ต้องตีนานนะครับผมนะจะจะตีให้ตายหรือไม่ตายก็ได้ครับผมนะใช่ขอแค่เรามายืนรับ damage ก็เพียงพอแล้วใช่ครับรับ damage ไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่มันก็ได้เองนะ ส่วนภารกิจที่สองครับภารกิจนี้ค่อนข้างเป็นภารกิจที่ยากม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 ากขอใช้คำว่ามากๆเลยนะครับผมนะ เพราะว่าภารกิจนี้สำหรับคนที่เล่นในมือถือเนี่ยค่อนข้างเป็นภารกิจที่ยุ่งยากมากๆเนื่องจากว่าภารกิจที่สองเนี่ยเราจะเป็นต้องฆ่ามอนทุกตัว เน้นย้ำมาว่าทุกตัวทุกตัวในที่นี้ไม่ใช่ว่าทุกตัวที่อยู่ในนี้นะหมายถึงว่าทุกตัวที่มีจุดสีส้มๆขึ้น ไม่ใช่ส้มดิสีอะไรวะไกล
ฮะสีม่วง
อ๋อสีม่วงเออใช่ซึ่งเราต้องใช้
จะเป็นม่วงม่วงอ่ะ
อ่าใช่ใช่จะเป็นมะม่วงอยู่กลางกลางจุดเนี่ยถึงว่าไอไอไอเฮียเนี่ยไอไอตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นมอนใช่ไหมมันก็จะมีจุด
เฮ้ย ไม่ถูก
<laughs> มันก็จะเป็นอ่ามันก็จะมีจุดสีม่วงๆขึ้นครับเนี่ยจุดสีม่วงๆขึ้นกลางตัวนะใช่เพราะฉะนั้น เราต้องไปทุกเกาะแล้วเราดูดีๆนะดูมอนทุกตัวทุกจุดให้ดีๆเพราะว่า มันจะไม่ได้มีทุกเกาะนะใช่มันบางเกาะมันก็จะมีมอนที่มีจุดสีม่วงแล้วก็ไม่มีนะรวมถึงมอนที่อยู่ในที่ดึงดาบยามาด้วยตรงนั้นก็รวมเป็นมอนที่เราต้องกำจัดด้วยถ้ามันมีสีม่วงนะครับผมนะซึ่งตอนที่เรากดรับภารกิจที่สองเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมันก็มันก็จะอะไรนะมันก็จะมีหมอกใช่ไหมไกลก็จะมีหมอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันก็จะมีหมอกขึ้นเพราะฉะนั้นภารกิจนี้เนี่ยคนที่เล่นในมือถือเนี่ยค่อนข้างที่จะทำ
อ๋อ
ประมาณเหมือนกับตอนแบบเสกแอดมินอ่ะ
ยากมากๆใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยนะใช่ใช่ใช่
ลำบาก
ซึ่งหลังจากที่
เอาง่ายๆคือ ไม่พูดง่ายๆก็คือมองลำบากนั่นแหละ
ใช่หลังจากที่เราฆ่ามอนที่มีจุดสีม่วงครบทุกตัวหมอกตรงนั้นมันก็จะหายไปแล้วเราก็จะได้ไอ้คริสตัลสีแดงนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งถ้าเรายังตีไม่ครบหมอกมันก็จะอยู่อย่างนั้นต่อไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปไล่ดูมอนดีๆนะครับผมนะเออส่วนภารกิจสุดท้ายครับผมนะภารกิจที่หกก็มานำภารกิจตรงนี้เหมือนเดิมซึ่งภารกิจนี้ไปไกลเกาะเรือ
อ่า
โอเคครับผมนะภารกิจที่ หกหรือภารกิจสุดท้ายนั้นนั่นก็คือเราต้องมาที่เกาะเรียตรงนี้นะครับผมนะในเกาะเรียนะเราต้องมาสุ่มโบนเองนะครับผมนะเราต้องมาสุ่มโบน
ต้องโดนบอสเซตหยอ
สุ่ม เฮ้ยเราต้องมาสุ่มโบนสุ่มเพื่ออะไรเราต้องสุ่มโบนเพื่อให้ได้ที่เสกบอสเคียวนะครับผมนะ เพื่อให้ได้ที่เสกบอสเคียวแล้วเราก็มาเสกหลังจากที่เราเสกบอสเคียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็
แล้วก็ทำการให้
ให้อะไรอ่ะ
ให้ให้บอสเซตหยอครับ
บอสเซตยอ
ใช่ครับ
ตายอ่ะ
เราก็มาให้บอสเซตหยอนั่นก็คือเราก็แค่มาให้บอสตีครับมายืนนิ่งโง่ๆให้บอสตีหลังจากที่บอสมันฆ่าเราตายแล้วเนี่ยมันก็จะ warp เราไปเหมือนกับ ภารกิจของบิ๊กมัมนั่นเองใช่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนกับภารกิจบิ๊กมัมเลยนั่นคือจุดคบเพลิงฆ่ามอนจุดคบเพลิงฆ่ามอนให้ครบทั้งหมดสามคบเพลิงแล้วหลังจากนั้นเราก็ แค่เข้าไป ในประตูแล้วหลังจากนั้นมันก็จะ warp เราไปที่รับภารกิจไปไกลกับคาเฟ่เหมือนเดิม
ไม่ต้อง
โอเค หลังจากที่เราเข้าประตูเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมา warp เราตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเหมือนเดิมครับ กดคุยกับคัมภีร์แล้วหลังจากนั้นเราก็เผาคัมภีร์ทิ้ง หลังจากที่เราเผาคัมภีร์ทิ้งแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ ยังไม่ได้สำหรับคนที่ อ่าเผาคัมภีร์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีแท่นตรงนี้ให้เราเดินมาคุยกับแท่นตรงนี้นะครับผมนะ ใจเย็นไอ้หนุ่มแล้วก็มาคุยกับแท่นตรงนี้ครับแล้วหลังจากนั้น
รวมเป็นเพชรเม็ด
มันก็มันก็จะรวมเป็นไอ้เม็ดนี่ครับไอ้ไอ้เม็ดไอ้เนี่ยเม็ดเพชรตรงนี้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเสกบอสให้เราแล้วเราก็สามารถเข้าไปตีบอสได้ซึ่งมันก็อยู่ด้านในตรงนี้นี่แหละซึ่งของผมตีแล้วก็ได้ดาบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้ดาบมาแล้วเนี่ยไอ้แท่นตรงนี้มันก็จะหายไปนะแต่ว่าสำหรับใครที่ทำภารกิจครบทั้งหมดแล้วเผาคัมภีร์ครบทั้งสองคัมภีร์แล้วเนี่ย
บาเนี่ย
แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปตีเราออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่เนี่ย ไอ้แท่นตรงนี้มันจะหายไหมไม่ต้องกลัวนะครับผมนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาบเนี่ยมันจะไม่หายนะครับผมนะเราสามารถมาใส่ตอนไหนหรือเมื่อไหร่เพื่อตีเอาดาบคู่ก็ได้ครับผมนะหลังจากที่เราได้ดาบคู่มันถึงจะหายนะเออ
ช่วง
ส่วน skill มาเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันเลยดีกว่าไอ้ไอ้เจมมาหามหน่อยนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกระสอบทรายเราล่วงนะเนี่ย เออโอเคมาส่วนส่วน skill แรกครับผมนะอ่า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 หำหน่อย
ไอ้นุ่ม
ส่วน skill Z นะครับผมนะถ้าเรามายืนใกล้ๆศัตรูหรือมอนเนี่ยเราสามารถกดค้างนะครับผมนะได้นะครับผมนะซึ่งสามารถกดค้างได้ทั้งสอง skill เลยไม่ว่าจะเป็น Z หรือ X นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยดีกว่านะครับผมนะ skill Z ครับผมนะ จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะนี่จะเป็นประมาณนี้ขึ้นตัวดูแล้วก็ปาดออกไปประมาณนี้ซึ่งไม่สามารถเดินออกได้นะครับผมนะใช่ไม่สามารถเดินออกไปได้นั่นเองนะครับผมนะ
เปิดเคสหลบได้นะ
ใช่มันสามารถเปิดเคนหลบได้ครับแต่ไม่สามารถเดินออกโง่ๆได้อือ
แค่นั้นฮะหลบโคตรง่ายเลย
จริงโอเคส่วน skill X ครับผม
โนชิตะดีกว่าเยอะ
ส่วน
ฝากฝากไว้อย่างไร
เฮ้ย อยู่แล้ว <coughs> ส่วน skill X ครับผม skill X เนี่ยก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันยิ่งเราชาร์จเยอะหรือเราชาร์จจนเต็มเนี่ยมันก็จะยิ่งไปไกลนั่นเองครับผมนะหรือพูดง่ายเราก็ยิ่งแบบพุ่งไปไกลแต่ถ้าเราชาร์จ ไม่เยอะเราก็จะพุ่งไปใกล้ๆประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมชาร์จให้ดูเลยอันนี้คือชาร์จเต็มแล้วนะนี่มันก็จะเป็นท่าประมาณนี้เลย
ถ้าถ้า ครับมันพุ่งข้ามเกาะ พี่
มันก็จะเป็นท่าประมาณนี้ครับผมนะนี่ดาบคู่กันประมาณนี้ แล้วก็จะพุ่งปาดไปประมาณนี้ปังประมาณนี้
ค้างเคนทั้งสองท่าเลยเหรอ
ใช
ถ้าผ่มชาร์จห้านาทีมันพุ่งข้ามเกาะได้ไหมครับพี่
พุ่งข้ามเกาะเหรอมัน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 ไอ้เกียเกาะแม่งโคตรไกลเลยใช่ไหม เดี๋ยวพุ่งได้อะถ้ามีความสามารถมากพอ ใช่ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ skill นะ
ขึ้นไปลิง กัน
เอ้ยเฮ้ย
ออกกูเลยดีกว่ามาเจมมึงอ่ะ
ทำตัว
เอามันเลยเอามันเลย
อ้าว
จริงจริง
โอ้ยเคนแตกมองเคียแล้วไม่เห็นเลยกูท้อ
เอาดีไปแดกไอ้เหี้ยเกม
คืนกบตาตัวเองอะรู้จักเปล่า
มึงคิดว่าอยู่บนฟ้าจะหนีกูพ้นเลย
มาเร็ว
มึงจงล่วงซะเจม
มึงคิดอย่างนั้นจริงเออ จาก sniper พันเมตรไปยัดแม่
ล่ว
ไปรู้จักเว้ย
ง ไอ้เหี้ย
ไปได้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมันรอด
ไปเก่ง
ปัง
ไปเก่งเลย
เรียบร้อย
เอ้ยมันชาร์จบัตรทุบรองเฮ้ย
เอ้ยคมเฟี้ยวน้องโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับวิธีทำคลิปนี้ก็จะมาไว้ประมาณใครที่ดูไม่ทันก็แนะนำว่าให้ย้อนดูคลิปอีกทีหนึ่งแล้วก็กด
เสือกดี
slow คลิปก็ได้นะครับผมนะ
ไม่งั้นก็ไปดูช่องอื่นนะครับ
ไอ้เหี้ยดูคำพูดมันสิดูคำพูดมันขอกระทืบมันอีกสักรอบได้ไหมนี่ไอ้ห่า
ไม่ได้ครับไม่ได้เปิด
เปิดพีพีดิเกม
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับผม
เกมเกมเปิดเปิดพีพีดิ โชว์อะไรเด็ดๆให้ดู